อ่ะครับก็วันนี้ก็อาบน้ำตอนเช้านะครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปทำงานนะครับตอนนี้ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวเลยนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักก่อนนะครับว่าวันนี้ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลองชั่งอีกครั้งนะครับ ลองชั่งอีกครั้งได้น้ำหนัก 111.9 นะครับ 111.9 นะครับต้องบอกว่าเหมือนกิโลผมไม่ค่อยดีหรือเปล่ามันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ ต้องลองขยับพื้นที่ดูแล้วลองชั่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่ามันก็ได้น้ำหนักเฉลี่ยนะครับไม่ได้เป๊ะมากนะครับน่าจะกิโลมันเก่าแล้วด้วยครับตัวนี้นะ โอเคครับผมแค่นี้นะครับวันที่31นะครับใน การชั่งน้ำหนัก
I've been acting like a wild man, sleeping like a child. You're so luminous and vibrant. I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. So many times I've stranded, a castaway on unknown shore. Although a stranger in this context, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนวิวกันนิดนึงนะครับ วันนี้ก็วันที่31นะครับในการลดน้ำหนักนะครับก็ นี่ครับ เป็นวิวด้านหลังนะครับเป็นวิววัดหลวงพ่อโสธรเนาะ โหมันสว่างเกินไปนะครับ นี่ครับ สวยงามไหมครับ นะครับก็ วันนี้นะครับเป็นวันที่31นะครับในการลดน้ำหนักนะครับออกมาปั่นจักรยานในช่วงเย็นนะครับหลังจากที่ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับผมก็ไปรับมะนาวจากโรงพยาบาลกลับมาพรุ่งนี้นะครับมะนาวจะสอบแล้วก็เลยต้อง นะครับนอนโรงพยาบาลคืนเดียวนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็กะจะเก็บให้ได้นะครับวันนี้เผาผลาญให้ได้600นะฮะแคลอรี่นะครับตอนนี้ไปประมาณ300ครึ่งละเกือบ400แล้วครับเดี๋ยว ปั่นกลับน่าจะได้พอดี600 400 500สิครับนะครับประมาณ500แคลอรี่นะครับอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปั่น จักรยานโอ้กัดลิ้นตัวเอง นะครับเดี๋ยวจะทำการปั่นจักรยานกลับเลยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่องพ่อบ้าน STORY นะครับสำหรับวันนี้ครับก็เข้าสู่วันที่ 31 นะครับของการลดน้ำหนักนะครับด้วยการคุมอาหารนะครับแล้วก็ออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่ากิจกรรมของวันนี้นะครับวันนี้แทบที่จะไม่มีเวลาทำอะไรนะครับเพราะว่า1นะครับเมื่อวานลูกเข้าโรงพยาบาลเนาะนะครับวันนี้ผมต้องไปเคลียร์กับประกันนะครับแล้วก็ไปตอนช่วงเที่ยงนะครับผมต้องวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับเพื่อที่จะไปรับลูกนะครับที่โรงพยาบาลกลับบ้านแต่ว่าทีนี้นะครับไปรับตอนเที่ยงแล้วยายังไม่ครบนะครับกว่าจะออกได้ทีก็เกือบ6 โมงเย็น 5:40 พอดีนะครับประมาณนี้นะครับก็วันนี้แทบจะวุ่นๆเลยครับแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับต้องบอกว่าวุ่นมากนะครับวันนี้ ส่วนของอาหารนะครับวันนี้เมื่อเช้าไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับแคลอรี่นะครับแคลอรี่ที่จะให้เพื่อนๆเห็นนะครับวันนี้ผมเหลืออยู่อีก โอ้โหต้องบอกว่าเยอะมาก875แคลอรี่นะครับที่เหลือที่สามารถทานอาหารได้นะครับ นะครับแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับผมทานอะไรบ้างมื้อเช้าตัดไปเลยครับมื้อเช้าไม่ได้ทานนะครับมีส่วนของกาแฟดำอย่างเดียว นะครับไม่ใส่น้ำตาลนะครับ วันนี้นะครับมาดูมื้อเช้านะครับมื้อเช้าเอ้ยไม่ใช่มื้อเช้าสิมื้อเที่ยงนะครับเบอร์ไปใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ 4 ทุ่มจะครึ่งแล้วผมต้องรีบเข้านอนนะครับเพราะว่าเราต้องการ growth hormone เนาะในช่วง นี้ต้องรีบนอนนะครับ นะครับเรามาดูในส่วนของอาหารเที่ยงนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าไปซื้อเซเว่นนะครับไม่มีเวลาไปซื้อร้านต่างๆเลยแล้วก็ ในส่วนที่ผมไปซื้อนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลสินแพทย์ ร้านอาหารหรืออะไรมันก็ค่อนข้างจะหายากเนาะช่วงเที่ยงเนี่ย นะครับบ่ายละตอนบ่ายสองผมทานตอนบ่ายสองเนาะ นะครับร้านอาหารหรือร้านอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ มาดูเมนูแรกดีกว่านะครับเป็นข้าวแกงกะหรี่นะครับญี่ปุ่นหมูคุโรบุตะนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ที่410แคลอรี่นะครับในกล่องเขียนไว้ชัดเจนนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องแคลอรี่นะครับ แล้วก็ hot มันเป็นของ easy go นะครับ hot คิมบับ roll นะครับข้าวผัดหมูกิมจิหาซื้อได้ในเซเว่นนะครับรู้สึกว่าจะราคา39 บาทต้องบอกว่ารสชาติดีเหมือนกันนะครับอร่อยเหมือนกันนะครับ ผมสแกน QR code นะครับตรงนี้สแกนบาร์โค้ดเนาะตรงนี้มันขึ้นมาในตัวของฉลากมันไม่ขึ้นแคลอรี่มานะครับมันขึ้นมาอยู่ที่300นะครับผมก็เลยน่าจะอิงที่300แคลอรี่เลยครับเพราะว่าในตัวมันเป็นกิมจินะครับแล้วก็ไม่ได้ผัดน้ำมันหรืออะไรนะครับมันห่อกับสาหร่าย นะครับข้าวน่าจะหนักในส่วนของข้าวเพราะว่ากิมจิก็เป็นผักเนาะ นะครับตรงมื้อเช้าเนี่ยก็ทานไปแล้ว710แคลอรี่นะครับ เรามาดูส่วนของอาหารว่างนะครับ ก็มีน้ำผลไม้นะครับ ที่กินต่อลูกนะครับ ลูกกินไม่ครึ่งกระป๋องครึ่งกล่องนะครับ ผมก็เลยทานอีกครึ่งกล่องที่เหลือ มันกล่องละ90 แคลอรี่นะครับ ตรงนี้ผมเลยเลือกเป็นน้ำผลไม้ S&P นะครับ อยู่ที่ 45 แคลอรี่ ครึ่งกล่องนะครับ แล้วก็กินไปมะขามจี๊ดจ๊าดนะครับมะขามจี๊ดจ๊าดอยู่ที่ 90 แคลอรี่ อันนี้เป็นส่วนของอาหารว่างครับ ก็คือหลังจากที่ทานอาหารเที่ยงแล้วนะครับ ผมก็ทานพวกอาหารว่างพวกนี้เลย นะครับ ต่อไปเป็นถั่วปักอ้า 15 กรัมนะครับ ก็อยู่ที่ 90 แคลอรี่ ตรงนี้ต้องบอกว่าถั่วค่อนข้างที่แคลอรี่สูงเลยนะฮะ ใครที่ชอบทานถั่วต้องระวังให้ดีนะครับ ซื้อถั่วมาถุงหนึ่งดูดีๆนะ ถั่วทอดถั่วอะไรนะครับ อยู่ที่บางห่อนะครับ 900 กว่าแคลอรี่เลยทีเดียวนะฮะ บางทีกินเพลินก็ทำให้แคลอรี่เราเกินได้ นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของเมล็ดทานตะวัน กินมะพร้าว1ซองเล็กนะครับ110 แคลอรี่ แต่จริงๆแล้วตรงนี้ทานไม่ถึงหรอก แต่ผมเอาเผื่อไว้นะฮะ นะครับ แล้วก็หมดแล้วครับสำหรับวันนี้มาไม่ได้ทานอะไรเลย นอกจากน้ำเปล่านะครับ ก็มีในส่วนของน้ำเปล่า1ทานไปประมาณ 4-5 ขวดนะครับ วันนี้ นะครับ ผมว่าก็ยังน่าจะขาดอยู่นะฮะน้ำยังไม่เต็มที่เดี๋ยวก่อนนอนเนี่ยผมมาทานน้ำเข้าไปอีก นะครับ แล้วก็ในส่วนของการออกกำลังกายนะครับ วันนี้ไปปั่นออกกำลังกายครับ ตอนแรกก็กะว่า เราจะเอาสัก 40 นาที 50 นาทีนะครับ อยู่ที่ 500 แคลอรี่นะครับ แต่ว่าปั่นไปปั่นมานะครับ ผ่านในส่วนของสวนสาธารณะนะครับ เลยเข้าไปปั่นอีก ให้ได้ครบ 600 แคลอรี่นะครับ วันนี้ก็เลยปั่นไปทั้งหมด 600 แคลอรี่นะฮะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะในตารางนะครับ ตรงนี้นะครับต้องบอกว่า ยังเหลือแคลอรี่นะครับ หลังจากออกกำลังกายเนี่ยให้ทานอีกถึง 800-900 แคลอรี่เนาะ นะครับ จริงๆแล้วผมก็ อยากจะทานให้มันช่วงนี้ไม่อยากให้มันเป็นแกลบช่องว่างเยอะๆเนาะอยากจะทานให้มันใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีเวลาจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันขอแก้ตัวนะครับ จะทานให้มากกว่านี้นะครับ วันนี้ทานน้อยไปจริงๆนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของน้ำหนักวันนี้นะครับ เมื่อเช้าผมชั่งไป น้ำหนักวันนี้นะครับอยู่ที่ 111.9 กิโลกรัมนะครับ นะครับ แล้วก็เฉลี่ยนะครับ วันนี้อาหารที่ผมทานไปนะครับ ก็เป็น 1,045 แคลอรี่นะครับ ออกกำลังกายรวมการเดินทั้งหมดเป็น 750 แคลอรี่นะครับ ก็ถือว่าออกกำลังกายไปเยอะมาก เกือบเท่าของที่เรากินเลย นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทานให้เยอะกว่านี้นะครับ พรุ่งนี้ผมมีอบรมที่โรงแรมนะครับ ก็ น่าจะเป็นอาหารที่สามารถเพิ่มแคลอรี่ขึ้นมาได้ นะครับ แต่ว่า น่าจะมีข้าวเย็นนะครับ ผมก็น่าจะทานข้าวเย็นด้วย นะครับ ไม่แน่ใจว่าในตารางนะครับ อบรมถึง2 ทุ่มเลย ไม่แน่ใจว่ามื้อเย็นจะยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะพรุ่งนี้เนาะ นะครับเราดูในส่วนของโภชนาการวันนี้นะครับ โปรตีนนะครับ โปรตีน ผมทานไปทั้งหมด 23 นะครับ ต้องการ 59 นะครับต่อวัน คาร์โบไฮเดรตวันนี้เกือบเกือบเลยครับ เพราะว่าผมทานข้าวนะฮะ 146 นะครับต้องการนะครับ146 กรัมเนาะแต่ผมทานไป 136 ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่ แต่ไขมันนะสิ ไขมันต้องการ 39 ผมทานไป 22 นะครับแต่ไขมันตรงนี้ได้ในส่วนของข้าวแกงกะหรี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักใกล้ละ 111 แล้วครับใกล้ 110 ละพอถึง 110 นะครับเรื่องแรกที่ผมจะมาพูดเลยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับนั่นเองการนอนหลับที่มีคุณภาพการนอนหลับที่ สามารถทำให้เราน้ำหนักลดลงได้นะครับแล้วก็เพิ่มโกรทฮอร์โมนให้เราต้องนอนกี่โมงถึงจะดีนะครับและ ควรจะนอนอย่างไร นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดช่วงที่น้ำหนักผมจะเหลือประมาณ 110 นะครับกิโลกรัมนะครับตอนนี้ยังลดไม่เยอะนะครับผมตั้งเป้าไว้ก่อนนะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้สอนอะไรอาจจะยังไม่พูดอะไรต่อไปนะครับก็อาจจะเป็นคลิปข้อมูลที่มาสอนเพื่อนๆลดน้ำหนักกัน นะครับสไตล์พ่อบ้าน นะครับสไตล์พ่อบ้านหมายความว่าอะไรนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเข้ามาดูคนใหม่เข้ามาดูนะครับยังไงผมฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนเพราะยังไงผมอัพคลิปวิดีโอเกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์อะไรจริงๆนะครับผมจะอัพให้ทุกๆวันนะครับเพราะว่าถ้าผมทิ้งดองไว้เยอะเดี๋ยวมันจะขี้เกียจนะครับก็จะพยายามอัพให้ตลอดนะฮะทีนี้ นะครับเราก็มาดูในส่วนของเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่อง การทำข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับสอนเพื่อนๆเนี่ยบางข้อมูลนะครับก็เป็นข้อมูลที่ผมไปดูมาทีแล้วก็ผมนำมาสรุปนำมาใช้กับช่องผมนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของพ่อบ้านนะครับสำหรับใครที่เป็นพ่อบ้านอาหารนะครับแน่นอนถ้าเป็นพ่อบ้านเนี่ยอาหารเราไม่สามารถไปเลือกทำหลายๆอย่างได้ที่เป็นเมนูที่เกี่ยวกับการคลีนนะครับอาจจะเป็น อกไก่นึ่งอกไก่ต้มอกไก่อะไรเงี้ยครับอกไก่อบนะครับ ที่เป็นเมนูลดน้ำหนักเตรียมผักเตรียมอะไรเนี่ยเมนูพวกนี้ต้องบอกว่า มันค่อนข้างจะยุ่งยากเพราะว่าเราจะต้องอยู่กับลูกนะครับบางทีอยู่กับครอบครัวนะครับเมนูพวกนี้ทานยากนะครับซึ่ง บางทีทำงานเราก็ต้องใช้เวลาการเตรียมอาหารพวกนี้เนาะเวลาผม ต้องบอกว่าถ้าถามว่ามีมันก็มีนะครับแต่ว่า ยังครับช่วงนี้ยังนะครับยังไม่ได้ถึงเข้าขั้นที่จะต้องฟิกเรื่องอาหารแบบเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับช่วงนี้เอาแค่นี้ก่อนอาหารที่เราหาซื้อทานได้ผัดกะเพราหมูสับผัดกะเพราไก่ไข่ดาวส้มตำต่างๆนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นเมนูที่เราสามารถหาทานได้ ทั่วไปนะครับก็เอาเป็นอย่างนี้ก่อน แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้พ่อบ้านทุกคนแล้วก็อาจจะเป็นแม่บ้านหลายๆคนนี่ครับที่เข้ามาดูช่องพ่อบ้านในการลดน้ำหนักของเรานะครับ อย่างหนึ่งนะครับผมไม่ได้ต้องการน้ำหนักลงอย่างเดียวผมต้องการสุขภาพร่างกายของผมด้วยนะครับเพราะว่าผมอยากจะอยู่กับครอบครัวไปนานอยากอยู่กับลูกไปนานนะครับทีนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับในส่วนของ พ่อบ้านที่ ต้องบอกว่าเหลวแหลกมานานเกี่ยวกับเรื่องการกินและออกกำลังกายไม่ออกเลยนะครับ กินและนอนกินและนอนตลอดนะครับ เราก็มี ตั้งแต่วันที่1นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไล่ดูย้อนดูได้ อาหารที่ผมทานก็อย่างที่เพื่อนๆเห็น บางวันทานน้อยบ้าง บางวันทานเยอะบ้างนะครับ ก็มีสลับสลับกันไป เพราะว่าไม่ได้ fix ว่าเราจะเป็นต้องทานตามตารางเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าบางทีพ่อบ้านในวัยทำงานเนี่ย เราหาอาหารตามนั้นไม่ได้ เราก็เลือกทานที่อาหารที่เรารู้แคลอรี่ไป นะครับ ผมเน้นอย่างเดียวเลยคือเรา กินต้องมีสติ ต้องรู้นะครับ สิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าสักแต่จะกินอย่างเดียวนะครับ ต้องรู้นะครับว่าจานนี้แคลอรี่เท่าไหร่ สิ่งนี้แคลอรี่เท่าไหร่ ทานได้ครับ ผมไม่ได้บอกว่าช็อกโกแลตน้ำหวานทานไม่ได้นะครับ ผมก็ทานกาโตะให้เพื่อนๆเห็นเนาะ แล้วก็มีในส่วนของนูเทลล่าแล้วก็ขนมปัง ผมก็ทานนะครับ แต่ทำไมผมถึงลดน้ำหนักได้ เดี๋ยวเรามาดูกันตอน 110 กิโลกันแล้วกันนะครับ ว่าผมมีเทคนิคอะไรที่จะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องรีบ สี่ทุ่มครึ่งละนะครับ ผมต้องรีบไป sleeping นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว growth hormone เราจะไม่หลั่งเนาะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ลดน้ำหนัก ก็ต้องมาฟังเรื่องนี้นะครับสำหรับการ นอนนะครับ แล้วก็การกินต่างๆ เดี๋ยวเรามาฟังกัน เมื่อผมน้ำหนัก 110 นะครับ วันนี้นะครับก็ข้อมูลสำหรับการลดน้ำหนัก ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ให้กันเรื่อยมานะครับ แล้วนะครับ ผม รับประกันเลย ผมจะไม่ทำคลิปหยุดแค่นี้แน่นอน ผมจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ จนถึง เป้าหมายผมทำไม่ได้ก็จะทำต่อไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเป้าหมายเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเพิ่มในส่วนของการเล่นกล้ามด้วยนะครับ body weight นะครับ อันนี้เป็นแผนในอนาคตนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงก็ได้ นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ ไปก่อนนะครับ หลับฝันดีนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ วันที่ 32 นะครับ ในการลดน้ำหนัก โอเคครับ ไปแล้วครับ